มันเลยค่ะ มันก็มี สัตว์ตัวเล็กๆเกิดขึ้นมา สัตว์ตัวนี้ชื่อแมงกุจี มันอยู่ในขี้ควาย ตอนแรกมันก็เป็นตัวแมงกุจี ให้เราลองหัดทำมืออย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อมาอีกหลายพันปีเลย มันก็พัฒนามาเป็นควาย เสร็จแล้วต่อมาต่อมามันก็พัฒนาเป็นลิง
ทำท่าลิง
อย่างเงี้ยค่ะ สัญลักษณ์นะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายเรามาเป็นคน ดอกไม้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเกม การพัฒนาเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากการทวนอีกทีนะคะ
ทวน อีกที
แมงกุจี อย่างนี้นะคะ ควาย แล้วก็ลิง แล้วก็คน นะคะ แต่การตัดสินที่จะเป็นอะไรเนี่ยคือให้เราเป่ายิงชุบ ทำเป็นใช่ไหมคะ ก็มีค้อน มีกระดาษ มีกรรไกรนะคะ ก็ เราก็เริ่มต้นตอนนี้เราทุกคนเป็นแมงกุจีหันหน้าเข้าหาใครก็ได้แล้วก็เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ แล้วก็เป่ายิงชุบ คนไหนที่
ยังไม่เป่ายิงชุบยังไม่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เดี๋ยวพอคนไหนชนะ คนนั้นก็พัฒนาคือ มีการกลายพันธุ์เป็นควาย ควายก็ไปเป่ายิงชุบกับควาย ส่วนแมงกุจีก็ยังหาคู่เป่ายิงชุบไป
แมงกุจีคนสมมติเดี๋ยวเล่นให้ดูใช่ไหมครับอันนี้เราเป็นแมงกุจีทั้งคู่ใช่ไหมครับ
แล้วก็พอเจอกันแล้วก็
เจอกันแมงกุจีกับแมงกุจีเจอกันใช่ไหมก็
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
ผมชนะผมเป็นควาย
ก็ต้องไปหา
ใช่ไหมครับ ผมก็จะไปหาควายเพื่อที่จะไปเป่ายิงชุบแมงกุจีก็จะไป
หาแมงกุจี
ที่จะไปอีกแล้วคนที่ชนะจากควายใช่ไหมสมมติผมเป็นควายนี่ สมมติว่าควายมาเจอกับควายปั๊บเป่ายิงชุบ
ชนะ
ผมเป็นควายต่อผมก็จะไปหาควายเป่ายิงชุบ เนาะ
แล้ว ในที่สุดนะคะ
ฟังต่อ
พอเสร็จแล้วใครเป็นคนก็ขอให้อยู่วงนอกนะคะ
เดี๋ยว ใครเป็นคนมาอยู่ใกล้ๆพระตรงนี้ นะแล้วก็คนที่เป็นคนเนี่ยพอเรามาเป็นคนมาอยู่มุมนี้ปั๊บนี่จับคู่เลยมาเจอใครที่เป็นคนด้วยกันแล้วเนี่ยก็จับคู่เลย
เดี๋ยวเราจะได้ทำกิจกรรมอื่นต่อ
นะ คือคู่ 1 ต่อ 1ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อนั้นเข้าใจไหมครับจากนั้นก็ไล่ไปเรื่อยๆจาก
จะได้ต่อ
ทำท่าใหม่สิแมงกุจี ลิง คน โอเคนะครับสุดท้ายแล้วเป็นคนก็มาอยู่มุมนี้แล้วก็มาหาคู่
เดี๋ยว มีใครไม่มีคู่เลยไหมคะ
เดี๋ยวเราจะดูว่าใครจะเหลือแมงกุจีอยู่กี่ตัว ที่ไม่ได้มาเป็นคน
เชิญเลยค่ะเป่ายิงฉุบ
คู่เลยจับมือกัน
เป็นคนแล้วจับ
เป็นคนแล้ว จับมือกันใครเป็นคนแล้วหาคู่จับมือเอาไว้ อ้าวนั่งลงใครจับมือแล้วนั่งลงใครจับมือแล้วนั่งลง อ้าวยังมีกุจียังเหลืออยู่หรือเปล่า อ้าวกุจีกับกุจีเจอกันแล้วเร็ว กุจีกัน อ้าวกุจี กุจีอ้าวใครได้เป็นคนแล้วนั่งลง ใครได้เป็นคนแล้วนั่งลง
ใครเป็นคนแล้วยังไม่มีคู่คะใครเป็นคนแล้วยังไม่มีคู่
อ้าวมันต้องเหลือ
จับคู่กันเลยค่ะ
อันนี้กุจีอันนี้กุจี กุจีอ้าวเราก็เหลือสุดท้ายนะเผ่าพันธุ์สุดท้ายของแมงกุจียังเหลือเผ่าพันธุ์อีกหนึ่งตัว แล้วก็ มีลิงแล้วก็มีควายนะครับ อันนี้โอเค ก็ พอจะทำให้เราตื่นตัวกันได้นะครับ ตอนนี้ทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยได้คู่แล้วนะครับอันนี้เราอนุโลมให้ทั้งหมดเนี่ยได้เป็นคนเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจับคู่กันคุณแมวกับคุณป้อมนะครับจับคู่กันแล้วก็ขออีกคนหนึ่งใครเอ่ยเดี๋ยวคุณออฟมาเล่นด้วยก็ได้นะครับ โอเค เปิ้ลต่อเลย
ค่ะ ใครเป็นคนแล้วยังไม่มีคู่คะครบแล้วนะคะ ค่ะ งั้น เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเกมปิดตานะคะ ให้ตกลงกันกับคู่ตัวเองว่าคนไหนจะเป็นคนถูกปิดตา คนไหนจะเป็นคนนำ ให้ตกลงกับคู่ตัวเองเลยค่ะ คนไหนเป็นคนปิดตายกมือค่ะ จะได้ คนเป็น คนที่จะถูกปิดตายกมือค่ะ จะได้แจกที่ปิดตาค่ะ ใครถูกปิดตาได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
ให้ พระหลวงพี่ใหม่กับพระคุณเจ้า
อ้าว
อย่างนั้นใครไม่มีคู่พี่ต่ายมาเจอกับพี่นี่ เนี่ยมองไม่เห็นชื่อ พี่ต่าย
น้องสาว
โอเค
ค่ะอย่าเพิ่งปิดนะคะ อย่าเพิ่งปิดค่ะ ถือไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยว คนที่ ถูกปิดตาจะเล่นเป็นผู้ป่วยนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนนำคือเป็นคนดูแลผู้ดูแลค่ะ แล้ว เดี๋ยวเกมนี้เราจะเริ่มที่ด้านตรงล็อบบี้อะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องใส่รองเท้าไปนะคะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอบรีฟนิดนึงคือ ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตรงนู้น
ให้คู่ของเราเนี่ยตกลงกันนะครับมองตากันแล้วก็ส่งสัญญาณกันให้เรียบร้อยนะครับว่าเราจะไว้วางใจ คนที่เราจะดูแล คนที่เขาจะดูแลเรา นะ แล้วก็สำหรับคนที่ กำลังจะดูแลเขาเนี่ย ก็ต้องวางใจ นะครับ ว่าเขาถ้าสมมุติ เขาเป็นผู้ป่วย ซึ่งไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้ นะ ฉะนั้นกติกานี้
กติกาคือห้ามใช้เสียงห้ามพูดนะคะ ให้เราใช้ภาษากาย พาผู้ป่วยเดินจากตรงหน้าล็อบบี้ตรงนั้นนะคะ เดินกลับมาที่ห้องนี้ โดยที่เราต้อง ให้ดูใจเราว่าเราอยู่กับผู้ป่วยอย่าง 100% หรือเปล่า นะคะ
ในขณะเดียวกันผู้ป่วยก็
ผู้ป่วยก็
ไม่ใช่ ก็ต้องไว้วาง มีผู้ป่วยจะต้องมีมอนิเตอร์ที่จะวัดความรู้สึกที่เขาทำให้เราเขาดูแลเรานะครับว่า สิ่งที่เขาทำให้เราเนี่ยตรงไหนที่เราทำแล้วเรารู้สึกเขาทำให้เราแล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยหรือตรงไหนที่ทำแล้วเรารู้สึกไม่โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับฉะนั้นเนี่ยทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายมีหน้าที่ที่จะย้อนกลับมาดูตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราอยู่กับเขา 100% ไหมเราทำอะไรให้เขาแล้วเขารู้สึกยังไงแล้วคนที่ได้รับสิ่งที่เขาทำให้มาเนี่ยเราเขาทำมาแบบนี้เรารู้สึกยังไงต้องมีสมาธิพอสมควรที่จะจับความรู้สึกตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะถ้าเราจับได้การที่เราจะไปอยู่ตรงหน้ากับผู้ป่วยจริงเนี่ยมันจะทำให้เราคล่องมากทำให้เรารู้ล่วงรู้ได้ถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ action ของเรานะว่าสิ่งที่เราทำให้กับเขาอย่างนี้ถึงแม้จะเป็นผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้วนะแต่ว่าการที่เราจะอยู่กับเขาให้เขารู้สึกปลอดภัยให้เขารู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งของเขาได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับฉะนั้น คนที่เป็นคนถูกปิดตาเนี่ยสำคัญมากจะต้องเป็นคนที่ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็รับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำให้เราแล้วใจเป็นยังไงจำเอาไว้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะครับก็จริงๆแล้ว ทำใจสบายๆว่างๆโล่งๆนะครับเดี๋ยวเชิญเปิ้ลต่อ
ค่ะย้ำกติกานะคะห้ามใช้เสียงนะคะ
ห้ามคุย
ห้ามพูด ไม่ได้ค่ะ เอาให้ใช้ภาษากายดูซิว่าเรา
สัมผัสจะทำอะไรได้หมด
สัมผัส ว่าเราจะทำอย่างไรกับผู้ป่วย ค่ะ พาเขาเดินมา ถึงจุดตรงนี้ โดยปลอดภัยค่ะ
จะมีเวลาทั้งหมดประมาณ15นาทีที่คุณจะอยู่ร่วมกับ ผู้ที่สมมุติว่าเป็นผู้ป่วย นะครับฉะนั้นคุณจะต้องใช้เวลา15นาทีตรงนี้ให้เกิดผล มากที่สุด นะแล้วเขาจะบอกคุณภายหลังว่า เขารู้สึกยังไงที่สิ่งที่คุณทำให้เขาเขารู้สึกได้ไหมว่าคุณอยู่เคียงข้างเขาอยู่ตลอดเวลา หรือคุณไม่ได้อยู่กับเขาคุณอยู่กับอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกคุณเองใช่ไหมโอเค เนาะมี
คือไม่ต้องพูดระหว่างไปแล้วก็พอไปถึงที่นั่นไปตั้งแถวก่อนนะคะยังไม่ต้องปิดตาเดี๋ยวรอเราให้สัญญาแล้วค่อยออกมา
เดี๋ยวเราไปตั้งหลักกันตรงนู้นอีกรอบนึงค่ะ
ครับ ครับตรงนี้ตอนนี้ใครมีข้อสงสัยอะไร ที่คิดว่าตอนเราจะทำได้ไหมทำไม่ได้ไหมให้ถามเลย นะครับถ้าไม่มีข้อสงสัยแล้วก็เชิญได้เลยครับไปที่ตรงล็อบบี้เลยนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องใส่รองเท้านะคะ